ฉ่ำเกินไปแล้วหนา เกือบหลับแต่กลับมาได้ของจริงนะจ๊ะอันนี้ เต็มกระดานจ้า เรียบร้อย เบ็ดห้าโดดไปก็กำไรฉ่ำพันสองห้าสิบ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับเกม Fortune Tiger ของค่าย สล็อต พี จี อีกแล้วนะจ๊ะ อยู่กับน้องเหมียวง่าวนะทุกคน วันนี้มีทุนมาทั้งหมด สามสิบห้า บาทเท่านั้นเอง เรามาไปกันที่เบ็ดหนึ่งนะ เปิดออโต้สามสิบทีนะ ทุนสามสิบห้าก็ต้องไปแค่เนี้ย เราจะไปมากกว่านี้มันก็ไม่ได้นะ เรามาเอาใจสายทุนน้อยนะเพื่อนๆ อยากจะบอกว่าทุนน้อยก็หมุนได้ก็ปั่นได้นะทุกคน ตอนนี้เหลือ ออโต้สิบเจ็ดทีเหลือยี่สิบนะทุกคน
Nice.
เฮ้ยเริ่มเข้า
Nice.
เริ่มเข้า
Yay!
โดดสักทีได้ไหมอะ
Yeah.
โดดให้เป็นบุญตาบุญใจหน่อยได้ไหม เอา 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 โยนซองแดงไปแล้วจ้ะ โอ้ย นึกว่าจะไม่ได้แล้วนะทุกคน เอ้ย มา เขียวให้เต็มกระดานไปเลยแม่ สวยจ้า คูณสิบไปจ้ะ มาแล้วรางวัลก้อนแรก เรียบร้อยจ้ะสองร้อยห้าสิบ
Nice.
อุ้ยโยนอีกแล้วจ้าโยนอีกทีหนึ่งแล้วจ้า ซองแดงเต็มกระดานไปเลยนะ เออ แปดสิบนะทุกคน ต้องปรับเบ็ดแล้วป่ะจังหวะเนี้ย อะไรบักหรือเปล่า ถุงทองมาจ้ะ เอ้ยเอ้ยเอาดิอีกช่องนึงเอาให้เต็มเรียบร้อยจ้ะถุงทองคูณสิบ หนึ่งร้อยถ้วนๆจ้ะเพื่อนๆ เอ้า โดดสามทีติดนะทุกคน โอ้โห ห้าสิบจ้ะ ไปเอา จะปรับเบ็ดนะจ๊ะจะปรับเบ็ด ก็ยังโดดไม่เลิก สวยมาก นี่คูณสิบมาอีกแล้วจ้ะหนึ่งก้อน สองร้อยห้าสิบจ้ะทุกคน ขออนุญาตปรับเบ็ดเป็นเบ็ดห้าเปิดออโต้ไปสักสามสิบทีจ้ะทุกคน อืม ฉ่ำเกินไปแล้วหนา เกือบหลับแต่กลับมาได้ของจริงนะจ๊ะอันนี้ เต็มกระดานจ้ะ เรียบร้อยเบ็ดห้าโดดไปก็กำไรฉ่ำพันสองห้าสิบ
Nice.
นี่แหละให้มันได้แบบนี้แหละ เออ เออ เรียบร้อยจ้ะ ซองแดงเต็มกระดานจ้ะ สี่ร้อยเบาๆไปอีก เอ้ย โอ้โห ทำไมไม่เข้านะ เฮ้ย โดดเกินไปแล้วนะวันเนี้ย ถ้าเพื่อนๆถามว่ามากี่โมงตอนนี้ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะจ๊ะ เออ เอาสิ มาอีกสิ พันสองห้าสิบจ้ะทุกคน
Yeah. Nice.
โดด เอ้ย เขาเรียกอะไร โยนซองแดงเยอะเกินไปแล้ว ถึงคราวที่จะเบาลงบ้าง
Nice. Yeah.
อุ๊ย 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 โอ้โห นึกว่าจะมาอีกนะ โอ้ย ทีสุดท้ายโยนไปอีกแล้วจ้ะ ฉ่ำเลย พันสองห้าสิบ อุ้ย เอาอีก ไป ขออนุญาตปรับเป็นเบ็ดสิบสักนิดหน่อย ไปสักห้าทีสิบทีสิ ไป หมดสิบทีนี้เดี๋ยวเราพอแล้วนะทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามด้วยนะจ๊ะ อุ้ยเบ็ดสิบก็ยังโยนซองอยู่นะจ๊ะเพื่อนๆ มา ไป แดงให้มันเต็มกระดานไปเลย สวยจ้ะ คูณสิบจ้ะแม่ แปดร้อยเบาๆ
Nice.
หมดออโต้นี้เดี๋ยวน้องไปแล้วนะ
Nice.
ฝากช่องน้องเหมียวหง่าวไว้ด้วยนะจ๊ะ
Yeah.
ฝากกดติดตามไว้ด้วยเด้อ พวกนี้อยากรับชมคลิปอะไรคอมเมนต์บอกไว้เลยได้ได้เลยใต้คลิป เดี๋ยวน้องกลับมาทำให้ดู โอเค เดี๋ยววันนี้เราพอกันแค่นี้นะจ๊ะ ทุน สามสิบห้า บวกมา หกพันยี่สิบสี่ บ๊ายบายจ้า